ที่สวนนงนุชพัทยาค่ะได้มอบของขวัญวันแม่นะคะโดยเปิดให้คุณแม่เข้าฟรี 12 สิงหาคมนี้กับกิจกรรมรักแม่พาแม่เที่ยววันเดียวเท่านั้นค่ะ ในโอกาสวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมในปีนี้นะคะนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้มอบของขวัญพิเศษเพื่อส่งต่อความรักและความใส่ใจมอบให้กับคุณแม่ทั่วประเทศค่ะโดยการจัดโปรโมชั่นสุดอบอุ่นคุณแม่เข้าฟรีนะคะเพื่อร่วมเฉลิมฉลองและตอบแทนความรักของแม่ที่มีต่อครอบครัวค่ะ โดยสำหรับคุณแม่ที่มากับคุณลูกจะได้รับบัตรผ่านประตูเข้าชมสวนนงนุชพัทยาฟรีนะคะก็คือคุณแม่เนี่ยฟรี1ท่านต่อ1ครอบครัวค่ะเฉพาะวันอังคารที่ 12 สิงหาคมนี้เท่านั้นไม่จำกัดจำนวนผู้เข้าใช้สิทธิ์นะคะแต่ก็ต้องแสดงหลักฐานยืนยันความเป็นคุณแม่คุณลูกค่ะอย่างเช่นบัตรประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้านที่มีนามสกุลเดียวกันเฉพาะลูกค้า Walk in นะคะที่เป็นชาวไทยเท่านั้นส่วนเงื่อนไขอื่นก็เป็นไปตามที่สวนนงนุชพัทยากำหนดค่ะ และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษต้อนรับวันแม่ด้วยนะคะตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 12 สิงหาคมภายในสวนนงนุชให้ครอบครัวได้มาร่วมใช้ช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกันอย่างเต็มที่กับสวนสวยที่ติด1ใน 10 สวนสวยที่สุดในโลกบนพื้นที่ 1,700 ไร่ สำหรับเด็กๆนะคะก็จะไปสนุกสนานได้เลยค่ะกับไดโนเสาร์มากกว่า 1,700 ตัวแล้วก็ยังมีคาเฟ่แมวสุดน่ารักมีบริการการนั่งรถชมเนอร์เซอรี่ที่สะสมพันไม้มากกว่า 18,000 ชนิดที่หายากจากทั่วทุกมุมโลกและอีกอย่างที่พลาดไม่ได้นะคะกับบัตรผ่านประตูซื้อ1แถม1ค่ะตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะคะรักแม่พาแม่เที่ยวให้หัวใจของเราเบิกบานที่สวนนงนุชพัทยาค่ะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.nongnuchpattaya.com ค่ะ